สวัสดีครับ ผมโด ismylife นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการทำฟาร์มนะครับ ก็ต้องสรุปตั้งแต่ต้นก่อนนะครับ ว่าวิธีการทำฟาร์มของ patch สามสิบสอง ของเกม Dragon Nest Classic เนี่ย มันยังไม่คุ้มนะครับใครที่ทำฟาร์มเป็นอยู่แล้ว ใครที่รู้ระบบรายละเอียดเกี่ยวกับฟาร์มอยู่แล้วเนี่ย ผมมาย้ำก่อนว่ามันยังไม่คุ้ม แล้วผมคิดว่าการทำฟาร์มของทุกสายณตอนนี้ต่อให้เวลตันแล้วก็ยังไม่คุ้มนะครับมันจะไม่คุ้มยังไงเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีหนึ่ง การที่บอกว่าไม่คุ้มเนี่ยหมายความว่าเราทำเพื่อการเก็บเวลอย่างเดียวครับ patch นี้ผมคิดว่าในทุกๆอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะฟาร์มทำอาหารหรือตกปลา มันยังไม่คุ้มนะครับ เราทำเพื่อรอ patch อนาคต patch สี่สิบ มา เราต้องมานั่งลุ้นกันว่า patch สี่สิบ เนี่ยจะเป็นแบบเมื่อก่อนไหมที่สามารถทำให้เราเนี่ยหาตังค์จากการทำฟาร์มได้เยอะนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังทำฟาร์มไม่เป็น คุณจะสามารถรับ quest การทำฟาร์มได้จากไอรีนตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตอนเลเวลยี่สิบสี่หรือตอนตันสามสิบสองนะครับ สามารถมาคุย quest กับไอรีนตรงนี้ได้เลย ก็จะมี quest ทำฟาร์มอยู่นะครับ หลังจากเรารับมาเสร็จเนี่ย เราจะไปส่ง quest เนี่ยได้ที่ตรงนี้ครับ ย้าย Channel แล้วก็ไปที่ฟาร์ม เลือก Channel ไหนก็ได้ครับ หลังจากมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็มาส่ง quest ที่ลุงฟาร์มตรงนี้ หลังจากที่เราส่ง quest เสร็จเราก็สามารถ ปลดล็อก skill ฟาร์มได้เลยนะครับ ตรง quest เนี่ยมันจะมีอยู่สาม quest ก็คือ quest ทำอาหาร quest ฟาร์ม แล้วก็ quest ตกปลา เราค่อยๆทำตาม quest ก็ได้ แต่ที่จริงคุยเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำฟาร์มได้เลยนะ วันนี้ผมจะมาอธิบายแค่ หลักๆ แค่ตัวปลูกผัก ส่วนตกปลากับทำอาหารเนี่ย ผมจะพูดภาพรวมให้แล้วกันนะครับนะพอเราส่งส่งทำเราทำทั้งสาม quest เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องไป Channel Farm ข้างในครับ Channel Farm ข้างในเนี่ย ต้องบอกว่า ถ้าเกิดใครไม่ได้เปิด วี ไอ พี หรือไม่ได้เปิดอะไรเลยเนี่ย เราจะกดเข้าไม่ได้ หลายท่านมีคำถามตรงนี้มาว่าเขาเข้าฟาร์มไม่ได้ ให้เลื่อนไปที่ล่างสุดครับพรีเมียมอะไรพวกนี้เราเข้าไม่ได้ครับ สีเหลืองๆไอ้สีเขียวๆเนี่ยจะเข้าไม่ได้ แต่ที่จะเข้าได้คือห้า Channel ด้านล่าง พอเวลสี่สิบเนี่ย ผมคิดว่าเขาอาจจะขยาย Channel Farm ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีกำไรขึ้นมา ตอนนี้มันทำแล้วยังไม่มีกำไรอะไรอะไรเลยนะครับ โอเค พอเข้ามาเสร็จเนี่ย quest ก่อนนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็มารับ quest ฝึกการฝึกสอนเนี่ย การตกปลาปลูกทำอาหารตรงนี้เนี่ยได้เลยนะครับ คือตัว quest เนี่ยจะให้สิ่งของในการทำฟาร์มมานะครับ ตกปลาก็จะให้คันเบ็ดมา แล้วก็ปลูกผักก็ให้เคียวเกี่ยวมา แล้วก็ทำอาหารก็จะให้เซตทำอาหารมา โอเค อย่างแรกที่ผมจะสอนนะครับก็คือตกปลาครับ ตกปลาเนี่ยง่ายครับ ใช้แค่สองอย่าง และไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ใช้แค่สองอย่างก็คือเบ็ดตกปลากับเหยื่อ มีแค่สองอย่างครับ อ่ะพอเรามีสองอย่างเราก็ซื้อมาเลยหรือว่ารับจาก quest มาเนี่ยเขาจะให้เบ็ดมาด้วย แล้วก็เหยื่อมาด้วย เราก็ไปลองตกปลากันได้เลยครับ พอเข้ามาด้านในเนี่ยตกปลาเนี่ยมันจะมีบริเวณตกปลาอยู่สี่จุดนะครับ เห็นไหมครับว่ากด M ขึ้นมาเนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่าพื้นที่ตกปลาหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสี่ ในแต่ละพื้นที่เนี่ยปลาที่ได้เนี่ย ต่างกันนะครับ ปลาที่ได้ก็จะต่างกัน ก็เราก็สามารถกดมาดูพื้นที่ตกปลาในแต่ละจุดได้ว่าอ่ามันจะได้ปลาอะไรนะครับ เห็นไหมครับว่ามี ตกปลาระดับ magic สีเขียว กรอบฟ้าแล้วก็ epic กรอบส้มนะครับ ว่าจะเราจะได้ปลาอะไร อันเนี้ยปลาแต่ละตัวมันมีความหมายคือ ปลาแต่ละตัวมันไปทำสูตรอาหารกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าขายใน เอ เอช ได้หมดเลยนะ ถ้าใครทำอาหารเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ตกปลาเองเขาอาจจะไปเปิด เอ เอช แล้วก็ดึงมาทำอาหารอะไรประมาณนี้ อ่ะผมจะมาสอนตกปลานะครับ พอมาถึงจุดตกปลาเสร็จเนี่ยเราจะเห็นคนเขาตกปลาเต็มไปหมดนะครับ กด K ขึ้นมาครับ หลังจากคุณเรียน skill แล้วเนี่ยมันจะมีตรงนี้เลย แล้วกด fishing แต่ว่าเราต้องมีทั้งเหยื่อทั้ง อ่า ต้องมีทั้งเหยื่อทั้งคันเบ็ดอยู่ในตัวก่อนนะครับอ่าผมจะตกกดตกปลา ทีเนี้ย มันมีสองแบบครับ กดตกปลาแบบทำตกเอง วิธีตกเองคือเรากด เรากดคลิกซ้ายเนี่ย ให้หลอด เห็นหลอดด้านล่างด้านล่างไหมครับ หลอดด้านล่างเนี่ย ตรงสีแดงเนี่ยคือจุดที่เราควรจะปล่อยให้หลอดเนี่ยมันอยู่ตรงสีแดงได้นานที่สุด เพื่อให้ตกปลาไวขึ้น พอหลอดสีเหลืองที่มันขยับอยู่เนี่ย มันเต็มเสร็จปุ๊บ ก็เราจะได้ปลาหรือไม่ก็สุ่มว่าจะไม่ได้ปลานะครับ อ่า แล้วกดคลิกขวาเพื่อตกขึ้นมา แบบนี้ อ่า ผมได้ปลามาตัวหนึ่ง ได้ปลากรอบฟ้ามาอันหนึ่ง อ่า เหยื่อของผมที่มีอันนึงเนี่ย ก็จะหมดไปนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เหยื่อหนึ่ง silver แล้วปลาเนี่ยผมตกมาได้หนึ่ง silver ห้าสิบ copper ก็เท่ากับว่า <laughs> ได้กำไรมาห้าสิบ copper นะครับ ครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยเราตกปลาเหมือนกัน แต่เป็นตกปลาอัตโนมัติแบบนี้ เนี่ยครับ การตกปลาอัตโนมัติเนี่ย เราก็จะปล่อย ยืน เอ เอฟ เค ไปได้เลย ปล่อยยืนชิวๆ ไม่ต้องทำอะไรไปได้เลยนะครับ เราก็ปล่อยตกปลาไปอย่างนี้แหละ พอมันเต็มเสร็จมันก็ตกต่ออัตโนมัติเลย ตาม ตามเหยื่อที่เรามีในกระเป๋า อ่ะ พอตกเสร็จเนี่ย มันก็จะ ตกต่อเองอัตโนมัติ อันนี้คือตกปลาไม่สำเร็จนะครับ ตกปลาไม่สำเร็จ เราก็จะเสียเหยื่อไปด้วยนะครับ <laughs> แต่ที่เนี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะตกปลาได้กรอบเขียว อ่ะ คือเราเห็นกรอบฟ้าเนี่ยมันราคาขายโยน เอ่อ เอ็น พี ซี เนี่ยหนึ่ง silver ห้าสิบ copper ใช่ไหมครับ แต่พอมาดูราคาตลาดกรอบเขียวเนี่ย อย่าง อย่างอันเนี้ย อ่า มีกรอบเขียวตัวหนึ่ง ราคา สิบ copper นะครับ สีเขียวราคา สิบ copper เอง แล้วส่วนใหญ่ก็ตกได้สีเขียว แล้วเหยื่อเราราคาหนึ่ง silver มันเลยตกปลาตอนนี้ไม่คุ้มนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ตกก็เพื่อ จะเก็บเลเวล เก็บเลเวลตกปลานะครับ แล้วก็อาจจะมาลุ้นปลาขอบส้มนะครับ ถ้าปลาขอบส้มเนี่ย มาดูราคาดีกว่าครับว่าปลาขอบส้มเท่าไหร่ อ่า ราคาปลาขอบส้ม ยี่สิบ silver นะครับ อ่า อย่างถ้าแพงหน่อยก็เนี่ย แปดสิบกว่า silver ถ้าตัวเดียวเนี่ยก็โยนร้านโยน เอ็น พี ซี เนี่ยก็ยี่สิบห้า silver เองนะครับ เนี่ย ทำมาขายกับ เอ เอช เนี่ยก็ราคาประมาณนี้ พูดง่ายๆคือตกปลาใน patch นี้ก็ยังไม่ได้รุ่งโรจน์อะไรนะครับ เรียกว่าโหดร้ายมากเลยนะสำหรับปลากรอบเขียว ต่อมาคือการปลูกผักนะครับ การปลูกผักเนี่ยเรา พอส่ง quest เสร็จเนี่ยเขาจะให้เคียวมาด้วย เราไม่จำเป็นต้องซื้อเองนะครับสิบ silver อันเนี้ย ส่วนบัวรดน้ำเนี่ยตอนส่ง quest มาเขาให้บัวรดน้ำเล็กมา แต่เราใช้งานจริงๆก็คงจะเป็นบัวรดน้ำกลางกับบัวรดน้ำใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะฟื้นฟูน้ำเนี่ยเยอะกว่าบัวรดน้ำเล็กเยอะมากนะครับ แต่ว่าราคาบัวรดน้ำใหญ่แพงมากๆนะครับสิบ silver เห็นแบบนี้มันแพงมากนะ เราไปที่ เราอธิบายอันนี้เรียบร้อยแล้วเราไปที่เมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดพันธุ์เนี่ยการโตของมันเนี่ยมันจะต่างกัน อย่างเมล็ดพันธุ์เลเวลแรกๆเนี่ยมันจะโตแค่หนึ่งนาทีก็โตแล้วนะครับ เมล็ดพันธุ์ต่อไปก็หกนาทีสามสิบนาทีเก้าสิบนาทีแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบนาที ก็ในการปลูกผักเนี่ยผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่ามันไม่คุ้มนะครับ เนี่ยต่อให้ผมเวลเยอะเวลตันแล้วเนี่ย ผมปลูกเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเนี่ย รดน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยพอมันโตเสร็จ เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันหก silver แล้วบัวรดน้ำเนี่ยผมลองใช้บัวรดน้ำแบบไม่ใช้บัวรดน้ำใหญ่ด้วยนะใช้บัวรดน้ำกลางเพื่อให้มันคุ้มที่สุดอะ ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ด silver นะครับ เนี่ย บัวรดน้ำอันนี้หก silver ใช่ไหมครับบัวรดน้ำของเราผมลองใช้ให้คุ้มเนี่ยประมาณเจ็ด silver นิดๆรวมๆแล้ว แต่ผักที่เก็บออกมาได้เนี่ย ราคาไม่ถึงเจ็ด silver นะครับยังไงก็ขาดทุนอยู่ดี ยกเว้นคุณได้กรอบฟ้าอาจจะกำไรมานิดหน่อยแต่มันแค่นิดเดียวเองครับแต่ส่วนใหญ่คุณจะได้กรอบเขียว อ่าเพราะว่าตอนปลูกผักเนี่ยมันมีโอกาสสุ่มได้กรอบฟ้าเอ้ยอ่ากรอบเขียวหรือกรอบฟ้านะครับแล้วแต่เราจะสุ่มได้ เนี่ย ยังไงคุณก็ขาดทุนอยู่ดี ฉะนั้นแล้วปลูกผักเนี่ยพอคุณเวลตันเสร็จปุ๊บให้คุณหยุดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับหรือไม่ก็ไปปลูกปลูกผักตัวตัวที่สองตัวที่สามแทน เลเวลปลูกผักตอนนี้มันตันที่เลเวล แปดนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อให้คุณปลูกไปมากกว่านี้เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนปลูกผักกัน ผมขอเมล็ดพันธุ์ที่ถูกที่สุดนะครับ อ่ะหนึ่งก้อน อ่ะสองอ่ะสามอันเลย <laughs> อ่ะ โอเคไปลุยกันนะครับ สำหรับปลูกผักนะครับปลูกผักเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะวิ่งมาตรงนี้แล้วก็มาปลูกหลุมฟรีตรงนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าหลุมฟรีครับ หลุมฟรีเนี่ย ตอนนี้ไม่สามารถปลูกได้นะครับก็คือแพทปัจจุบันเนี่ยเขา ไม่อนุญาตให้ใช้หลุมฟรีนะ เนี่ยเราไม่สามารถใช้หลุมฟรีในการปลูกในการเก็บเวล ในการทำอะไรได้เลย ซึ่งวิธีปลูกก็คือเราต้องมาด้านนอก แล้วก็หาหลุมว่างๆแบบนี้ครับในการปลูกในหลุมว่างๆ หรือ หลุมคนอื่นก็ได้ที่ที่เขาเสร็จแล้ว ถ้าเกิดเรากดเก็บเกี่ยวแบบเนี้ย แล้วพอเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยไอของชิ้นเนี้ยมันจะไปเข้ากระเป๋าของคนที่ปลูกนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าคนอื่นเข้ามาเก็บของเราเนี่ยเขาจะไม่ให้ของเราไปนะ แต่ของเราจะไปเข้ากระเป๋าเข้าเข้าไปที่ลุงแทน มันจะอยู่ในคลังของลุง เนี่ยเราก็สามารถปลูกตรงนี้ได้เลย ปลูกตรงไหนก็ได้ในแบบนะครับ เนี่ยปลูกแบบนี้ได้เลย อ่าพอปลูกมาเสร็จเนี่ยเราจะเห็นว่า อ่าตัวอักษรด้านบนเนี่ยคือเวลาเวลาโตของมันนะครับ พอตัวอักษรด้านบนมันโตจนเต็มเนี่ยมันก็จะเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ได้ แต่ว่าเงื่อนไขมันอยู่ที่เวลาของเวลาทางด้านล่างครับ ก็คือปริมาณน้ำ ถ้าเกิด น้ำเรา น้อยกว่า เวลาด้านบน สมมุติว่าผลบนน้ำไปเสร็จเนี่ย เวลาด้านล่างเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดเห็นเห็นไหมครับว่าด้านบนเนี่ยสามสิบ สามสิบวิแล้วยี่สิบเก้าวิแล้ว เราแค่ลดน้ำให้มากกว่าเวลาข้างบนก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องลดน้ำจนล้น ไม่จำเป็นต้องอ่าใช้บูรน้ำใหญ่ลดน้ำจนล้นก็ได้ ทันทีที่ด้านล่างมัน เยอะกว่าด้านบนเนี่ย แค่นี้ผักเราก็ไม่ตายแล้วครับ ผักเราก็จะโตชัวร์แล้ว อ่าพอผักเราโตเสร็จมันก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ พอเต็มทุกอย่างเสร็จปุ๊บมันหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ลดน้ำมันก็ตายหายไปแบบนี้ไปเลย นะในตอนแรกรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถปลูกได้ประมาณสักสองต้นนะครับ มันจะเขียนศูนย์ทับสอง ผมก็แนะนำว่าให้ปลูกแบบนี้เลยครับ ปลูกซ้ายปลูกขวาเลยครับเนี่ยครับ ปลูกปุ๊บ แล้วก็ปลูกต่อเลย แบบนี้ แบบนี้เก็บไม่ไวมากครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย การปลูกผักเนี่ยมันปลูกได้แค่หลุมฟรี แล้วมันปลูกได้แค่ต้นเดียว พอต้นพอด้านนอกเนี่ยคนแย่งชิงกันเยอะมากจนไม่มีพื้นที่ว่างเหลือให้ปลูกเลย มันก็เลยมีพื้นที่ว่างฟรีตรงนั้นให้ปลูก แต่ตอนเนี้ยคือพื้นที่ว่างเนี่ยมันเหลือเยอะมากครับ เพราะทุกคนรู้ว่าปลูกผักตอนนี้มันไม่คุ้มไม่ได้กำไรเลยเลย เขาก็เลยไม่ได้มาปลูกกัน แต่ว่าสำหรับคนเก็บเลเวลเนี่ยปลูกเลยครับ ปลูกสองอย่างพร้อมกันเนี่ย เลเวลกด K ขึ้นมาครับ เลเวลจะเนี่ยตรงนี้จะขึ้นเยอะมาก ทันทีที่คุณเลเวลสองเลเวลสามแล้วเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องปลูก แบบหนึ่งนาทีนี้ก็ได้ หรือถ้าคุณจะเก็บเวลต่อก็หนึ่งนาทีนี้ก็ได้ครับ ปลูกปลูกเสร็จแล้วก็ ไปเอาไปซื้อเมล็ดต่อมาปลูกต่อนะครับ เพื่อให้เวลมัน ตัน ประมาณนี้ ส่วนไอเทมฟาร์ม เดี๋ยวพอพอคุณเก็บเกี่ยวเดี๋ยวคุณก็รู้ครับว่ามัน ราคาห่วยแตกขนาดไหนนะ ไม่คุ้มกับค่าเมล็ด ไม่คุ้มกับค่าน้ำค่าไฟที่เสียไปเลย <laughs> ก็แนะนำว่าให้เก็บเลเวลก็พอนะครับ ส่วนของ เอ เอช นะครับ เข้ามาที่ฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยคือส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับการปลูกผักการทำฟาร์มนะครับ ปลาเมื่อกี้นี้ อ่า อันนี้ก็ส่วนของ อ่า ผักที่เราโตนะครับ ผลไม้ต่างๆที่เราโตเนี่ย อ่า ผมมาเอาเมาส์มาชี้ให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะ เนี่ย หนึ่ง silver แปด copper นะครับ แต่เมล็ด แต่เมล็ดเราก็ หก silver แล้วครับสำหรับเวลตันสูงสุด อืม มันก็เลยความคุ้มค่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างบางคนเนี่ยมาตั้งราคาสูงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขา อ่าขายออกไหมอาจจะใช้สำหรับทำอาหารอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาตั้งราคาสูงๆซึ่ง อ่าเราก็มองดูก็ได้ครับว่าเอ๊ะ ราคาสูงๆเนี่ยมันมันคืออะไรแล้วเราก็ไปปลูกก็ได้ครับ แต่ผมไม่รับประกันว่าจะขายออกหรือเปล่านะครับพอเรามาดูราคาต่ำสุดเนี่ยก็อย่างที่เห็นครับ เนี่ยเขาก็จะตั้งราคากันแบบ อ่าไม่รู้ว่าจะขายออกวันไหนกันนะ <laughs> เนี่ยโอ้โหวันนี้ปลูกไปเยอะมากเลยเนี่ย ปลูกมาแปดสิบแปดต้นแล้วอะ แต่ว่าขายทั้งหมดเนี่ย เอ็น พี ซี เนี่ยได้แค่ยี่สิบหก silver เนี่ยเลยมาตั้งแบบตั้งใน เอ เอช แบบนี้ครับ เนี่ยราคาหนึ่งราคาหนึ่งวันหนึ่ง จี ถ้าขายออกก็ดีครับถ้าขายไม่ออกก็ ซึมมาครับบอกเลย <laughs> อันนั้นแล้วปลูกผักรอบนี้คือยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับจะเว้นคุณมีเอสฟรีแล้วก็มาตั้งขายต้องรอดูด้วยครับว่าใครเขาซื้ออะไร และเราอยากจะรู้ว่าเขาซื้ออะไรซื้ออะไรไปทำอะไรเนี่ย มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับการทำอาหารครับ อ่าขึ้นอยู่กับการทำอาหาร ประมาณนั้น สุดท้ายคือการทำอาหารนะครับแต่ผมบอกก่อนนะว่าการทำอาหารเนี่ย ผมรู้แค่พื้นๆเท่านั้นนะเพราะว่าการทำอาหารเนี่ยมันใช้ทรัพยากรเยอะบางทีเราหาทรัพยากรไม่ได้เราต้องไปซื้อจาก เอ เอช เอา เรื่องตรงนี้เนี่ยผมเลย ข้ามเลยนะเนี่ยข้ามการทำอาหารไปเลย ก็ผมจะมาบอกแค่เบสิกเฉยๆนะครับก็ทันทีที่เรารับ quest มาเนี่ยเราจะได้สูตรทำอาหารหน้าตาแบบนี้ครับ เนี่ยสูตรทำอาหารหน้าตาแบบนี้ พอเรา กด พอเรากดเพิ่มเมนูเสร็จเนี่ยอพอมากดเพิ่มเมนูปุ๊บมันก็จะมาอยู่หน้าในตรงนี้นะครับแล้วมันจะบอกว่าโอเคถ้าเกิดทำอาหารเสร็จเนี่ยเราจะได้อะไร อ่ะมันมันอย่างสลัดโนแดงอันเนี้ย เรา ฟื้นฟู ห้าพันสองร้อย เอช พี ใช่ไหมครับแต่ว่ามันใช้ได้แค่ในดันธรรมดาระดับ Abyss แค่นั้น มันไม่สามารถเข้าไปลงเนตได้ อ่ะอุปกรณ์ที่ต้องการก็คือมีดนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่ต้องการก็คือพวกนี้ ในตอน quest ตอนแรกเนี่ยเขาจะใส่มาทุกอย่างให้ครบเลย แล้วเราแค่กดทำอาหาร อ่ะเราก็จะได้สลัดมา กินมาใช้นะครับ ประมาณนี้และแน่นอนว่า ใน patch อนาคตนะครับ ใน patch อนาคตเนี่ย การการทำอาหารเนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่า มันจะมีเขาเรียกว่าแอปเปิลทองในแผนอนาคตนะครับมันจะมีแอปเปิลชุบชีวิตอยู่ซึ่งไอแอปเปิลชุบชีวิตเนี่ย เราต่อให้เรามีวัตถุดิบนะครับก็คือตัวแอปเปิลแต่คุณยังไม่สามารถใช้ใน ใช้ใช้ใช้ลงดัน Sea Dragon ได้ใช้ลงดันมังกรได้ มันไม่สามารถใช้เกิดได้ เราต้องใช้แอปเปิลเนี่ยประมาณสี่ลูกเนี่ยมาทำอาหารก่อนให้กลายเป็นน้ำยาชุบชีวิต คุณจะสามารถลงมังกรได้ ซึ่งในอดีตเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพอ Sea Dragon เข้ามาเนี่ย ทางตัวเกมเขาจะเอาระบบนั้นกลับมาไหม ถ้าเกิดใครทำใครทำเลเวลเลเวลเลเวลทำอาหารจนสูง จนสามารถทำน้ำแอปเปิลได้แล้วเนี่ย มันก็คือจุดสูงสุดของการทำอาหารไปแล้วนะครับ ที่จริงมันก็อาจจะมีรายละเอียด detail อื่นๆอีก ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องรอมาดู patch ในอนาคตนะครับ ว่าการทำอาหารเนี่ยมันมันจะอัปเกรดไปมากกว่านั้นไหมอ่าประมาณนี้ ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำอาหารเลย แล้วอยากจะใช้ยาชุบยาเกิดเนี่ย ก็ต้องซื้อจาก เอ เอช เอาหรือว่าไปปลูกแอปเปิลมาส่งให้กับคนที่ทำอาหารเวลถึงเขาทำให้ ก็คือมาฝากทำกับเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับอ่าการทำอาหารก็ประมาณนี้นะ ผมไม่ได้ทำอาหารเลย ผมเลยอ่าไม่สามารถจะบอก detail ได้ลึกไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับการปลูกผัก ตอนแรกเนี่ยมันมีเมล็ดเท่านี้ ในอนาคตมันอาจจะมีเมล็ดพันธุ์พิเศษนะครับ หรือว่ามีหน้าต่างสองหน้าต่างสามตรงนี้เพิ่มเข้ามาก็แล้วแต่นะครับ ก็ต้องรอดู patch อนาคตอีกทีหนึ่งสำหรับ patch สามสิบสองนี้การทำฟาร์มก็จบลงแล้วนะครับ อย่างที่เห็นว่ากำไรมันอาจจะมีกำไรบ้างแต่มันน้อยนิด อาจจะไม่คุ้มกับเวลาบ้าง patch นี้เป็น patch ที่เขาเอามาให้เราเก็บเลเวลเท่านั้นนะครับคำว่ากำไรจะยังไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ